วัดหัวดง ตำบลหัวดง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทำบุญในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2567 ในวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2567 ได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยประมาณ อานิสงส์ของการทำบุญบรรพชาสามเณร 1. ย่อมได้เกิดเป็นมนุษย์ มีชาติตระกูลสูง 2. ย่อมได้เกิดในสถานที่รุ่งเรืองด้วยศีลสมาธิปัญญา 3. เป็นผู้มีศรัทธามั่นคง 4. เป็นผู้มีความจำปฏิภาณว่องไว มีปัญญาดี 5. มีอาชีพและกิจการเป็นหลักฐานมั่นคง 6. เป็นที่รักใคร่ของมนุษย์และเทวดา 7. ปลอดภัยจากศัตรูหมู่มาร 8. เป็นผู้มีร่างกายแข็งแรง สมส่วนสง่างาม 9. มีอำนาจมาก 10. เมื่อตายไปแล้วย่อมเกิดในสวรรค์เป็นเทวดาหรือพรหม 11. ย่อมได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่าย